ที่ดอกนี่งามครับผม นี่พี่น้องดอกแต่ว่ามัน สวัสดีครับผมศักดิ์ช่องทีเชอร์ร้อยครับผมมื้อนี้คือเก่า เรามาเบิ่งดอยนี้ครับนั้นเราเปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยนะครับเด้อว่าดอยนี้มันสิมีบ่หรือว่าก็ต้องลุ้นนำว่ามันเวลาผมมาสายแต่ว่ามันใครมีคนขึ้นไปเก็บก่อนมาอาจสิบ่ได้อาจสิได้เปลี่ยนใหม่คือเก่าเนาะครับเนาะเรามาเบิ่งว่าดอยนี้มีคนขึ้นก่อนนะผมมาบ่ไปดูนำกันครับผม เอาเลยเอาใช้ก่อน ขึ้นมากับพ่อเลยครับผม กันอ่อนอยู่ครับผม นี่ครับผมแสดงว่ามีครับผม แสดงว่าข้างบนไม่มีคนเก็บดอกวะนี่มันขึ้นแล้วนี่ครับผม นี่ครับดอกนี่ มาพี่น้องเก็บครับผม นี่ครับผมเจอแล้วครับผม อันนี้หนึ่งดอกครับผมนี่ใกล้ๆกันพวกนี้เดี๋ยวประมาณ2 3 4นี่ครับผม5นี่ครับพี่น้องนี่อันเดียวนี่6 7พุ่นนะครับ ใกล้ๆมันมี7ดอกครับผมนี่ห่างกัน โอ้แตก มันแก่ครับผมตัวนี้ แก่ โอ้ ลองเบิ่งนะเป็นยังไง พี่ โอ้นี่ครับผม บอกมึงงามเลย กระตาหมานพี่น้อง กระตานี่หมานขนาดกระตาไม้พี่น้องหมานขนาดเลย ไปพี่น้อง โอ้ มันแตกระบน โอ้ยสุดยอดหินถึงหินครับผม ดอกน้อยๆที่มันสิไปเอาก็ได้พี่น้องมันน้อยโพด ตามหลักผมบ่เอาดอกแบบนี้เลยมันน้อยพอมันเด้อ นี่ครับผม อยู่อย่างไรพี่น้องนี่ โอ้พี่น้องนี่มันขึ้นอยู่นี่ นี่เลิกเลยครับเด้อ นี่ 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 นี่ครับแบ่งเส้นไว้ นี่ออกจากหูนี่ครับผม นี่ต้นมัน นี่ ให้คุณให้เบิ้งครับผม ว่ามันเลิกทำได นี่ครับผม พูดบักเลิกได้ครับผมว่าบนเนี่ยบนเลิกได้เลิกด้วยครับเด้อ โอ้หักติดห่างใหม่ครับผม นี่ พูดครับผม โอ้ยังเลิกเลยครับผมนี่ โอ้ นี่ คันบ่มีเสียมหน่อยนี่บ่ได้กินเลยครับนี่ พูดเห็นบ่ นี่ ยังเลิกครับผมนี่ดอกนี่ บ่มีเสียมหน่อยนี่อด นี่เลิกขนาดนี้ อุ้ยขุดเบิ่งพี่น้อง อุ้ยดอกนี้งามครับผมดูดิ เก็บแน่ถ่ายแน่ครับผมแล้วก็ มันคือสิบ่มีไผเบิ่งคลิปหมดทุกดอกเด้อพี่น้องคนเฮาเบิ่งคลิปบ่เกินดอก10นาทีต่อคลิปดอกสมานสิปัด เลื่อนหาเอาพี่น้อง แต่ว่าคันถ่ายซูมดอกก็บ่ไหวพี่น้องไปลอยดอกไว้เด้ ครับผม ถ่ายแต่ดอกงามๆดอกบ่ได้บ่งามผมก็บ่ถ่ายเด้อครับผม มันขึ้นมองอยู่ใต้ อุ้ยพี่น้องเอ้ย อันนี้แทบบ่ต้องปอกเลย ลวกจังสีเลยพี่น้องอ่อนหมด กิน นี่ครับผม ขึ้นอยู่ใกล้ๆกันนี่ครับดอกนึง นี่ห่างกันประมาณ2นึงครับผมนี่ อันนี้กำลังขึ้นครับผม นี่ ลองขุดเบิ่งครับผมดอกนี้ ไหน นี่พี่น้องดอกบัวใหญ่แต่ว่างามเลยครับผม โอ้ นี่ดอกบัวใหญ่พี่น้องดอกแต่ว่ามัน <laughs> กำลังแสบมันดอกนี้มันบัวใหญ่แต่ว่างามครับผม ดอกนี้ก็เป็นดอกหนึ่งอยู่ในโบครับผม พี่น้องพูดเนี่ยอยู่ลึกขนาดเลยอุ้ย คุณมันยังไงเนี่ยพี่น้อง <laughs> พูดนะ นี่ครับผม นี่ เป็นแบบนี้ครับผม โอ้ดอกนี้สวยครับผม นี่ นี่ครับผม โอ้ลึกขนาด นี่ดอกลึกๆครับผมดูลึกขนาดบ่ได้โอ้ดูดิ งามขนาดครับผม โอ้ ทุลักทุเลครับผม ขึ้นในป่าเลยครับผม พูดนะ นี่มาขึ้นบ่ ดึงขึ้นบ่ โอ้ขึ้นครับผมโอ้ย ดอกบัวใหญ่แล้วผมนี่ดอกหนึ่งใหญ่ขนาดครับผมนี่ดอกนึง โอ้พี่น้องใหญ่ขนาดเลยดอกนี้ พี่ ทุกคนนะ บัฒนาพี่น้อง เบื้องถือกล่องมือหนึ่งก็ถือเสียมหน่อย โอ้ดังปึกเลยครับผม ป๊าดพี่น้องซ้ำแขนครับผม พูดเนี่ย โอ้สองดอกนี่พอเลยครับผมอิ่มเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้โถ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  นี่ครับผม โอ้ย นี่ มีแต่ลำใหญ่ๆครับผม นี่ครับผม <laughs> อยู่แต่แถวหิน นี่ นี่ครับผม ดอกนี้ไหม โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้ตกใจหมด โอ้ยาวขนาด เลิกทั้งเลิกทั้งยาวครับผม โอ้ต้องขุดเอาพี่น้องไม่แต่หิน เฮ้ย พี่น้องงามขนาดเลยดอกนี้ไหม ครับพี่น้อง อยู่ในหูนะ หูเนาะ นี่ โอ้ยหมด โอ้ยนี่ อ่อนหักของผม นี่ครับผม ตามไปตามกฎครับผม กฎผมก็คือหมายความว่าเต็มกระตาผมเศร้าเลยครับเด้อ ผมเป็นนี่พี่น้องเก็บเห็ดผมเต็มกระตาผมก็เศร้าครับผมผมบ่เก็บต่อเลยเด้ ถ้าได้เต็มกระตาเนี่ยผมหยุดเก็บเลย เอาซามีพี่น้องผมถือ ผมเป็นกฎของผม <laughs> เอาเลยแต่กระตานี่ผมบ่เอาแล้ว ครับผม นี่ครับผมเต็มกระตาแล้วครับผม นี่พี่น้อง งามขนาดเลย พูดหน่อย ถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่พี่น้อง โอเคครับผมอันนี้ก็ได้เต็มกระตาครับเนาะ นี่ งามขนาดมีดอกอันนี้พี่น้องหอมหอม ได้เต็มกระตาแล้วครับมื้อนี้ครับพอสำเร็จครับผม จะได้ก็ขอบคุณครับผมที่เข้ามาชมให้กำลังใจเนาะและที่ Subscribe ให้ครับผมขอบคุณอะไรครับผมแล้วก็จะได้ก็ฝากติดตามพี่ต่อไปนะครับส่วนผมอันนี้เก็บเสมอนะครับแต่ว่าบางคนอาจสงสัยว่าเก็บไปใช้ขึ้นลายคือไปขายบ่ผมไม่ได้ขายหรอกครับพี่น้องผมเอาเก็บเอาไปฝากคนเฒ่าซะมากผมก็เอาไปฝากเขามากกว่าแล้วก็คนเฒ่าที่เขามาเก็บบ่ได้พี่น้องก็เขาก็รู้ตนเขาเนาะ ก็เอาไปฝากคนละนิดคนละหน่อยหมายถึงว่ามื้อนี้ฝากบ้านนี่ แล้วมื้ออื่นไปฝากอีกบ้านอื่นแล้วยังวนมาบ้านเก่าฝากให้ไปกระจายกระจายกันไปให้สุกคนได้กินสุกคนเนาะ ผมก็บ่ได้ขายแต่ว่าคันขายก็ได้เงินอยู่แล้วครับเนี่ย มันขาย นั่นแหละถูกแล้ว10ดอก15บาทแล้วก็แต่ก่อน10ดอก20เดี๋ยวนี้เหลือ10ดอก15บาทแต่ว่าคันขายก็มันก็ได้หลายร้อยอยู่ครับผมแต่มันก็ไม่ได้ขายหรอกครับเนาะ คิดว่าเหลือคนเฒ่าก็เขาก็อยากกินเนาะแต่ก็อาจบ่มีรายได้หยังที่เขาต้องมาซื้อเนาะแต่ก็เหลือตัวนำแล้วเนาะจะได้ก็เฮาก็อยู่อาศัยกันไปก็บ่มีหยังมากมายในชีวิตเนาะก็แค่นี้แหละครับผม โอเคครับผมจะได้ฝากติดตาม EP ต่อไปนะครับเนาะ สวัสดีครับผม